ครับ สวัสดีครับสำหรับบทนี้นะครับ บทนี้เราจะมาต่อนะครับ ก็เรียนต่อไปนะครับ บทนี้จะเรียนเรื่อง string นะครับ string โดย ละเอียดนะครับ โดยละเอียดอาจจะแบ่งเป็นหลายตอนนะครับ บทนี้นะครับ จะเรียนโดยละเอียด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ แต่ก็ไม่มากตอนหรอกนะครับ ก็เอาให้เข้าใจแบบกระทัดรัดนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้เสียเวลาเรียนด้วยนะครับ แล้วก็ไม่เปลืองเนื้อที่ด้วยนะครับ นะครับก็เดี๋ยว string นะครับ คือไฟล์จากบทที่แล้วเนี่ยเป็น rs 2321นะครับ ผมจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับ เปลี่ยนชื่อไฟล์ก็เป็นไฟล์นะครับ save as นะครับ เปลี่ยนชื่อเป็นนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น string.c นะครับ string.c นะครับ string.c s ตัวใหญ่นิดนิดนึงก็ดีเหมือนกันนะครับ นะครับ s ตัวใหญ่นะครับ string.c นะครับ เพื่อตั้งชื่อให้ดูเด่นนะครับ s ตัวใหญ่แต่จริงๆแล้วไม่มีผลอะไรทางเทคนิคนะครับ ก็นะครับ เราก็กด save นะครับปุ๊บนะครับ ก็จะได้ string.c นะครับ แต่ source group ของเรายังเป็น rs 2321อยู่นะครับ เราก็ remove ออกนะครับ remove ออกแล้วก็ add string เข้าไปนะครับ ไฟล์ที่ชื่อว่า string.c เข้าไปนะครับ ก็ add ปั๊บแล้วก็มาเลยนะครับ ทีนี้เราจะมาเรียนเรื่อง string นะครับ จากบทที่แล้วนะครับ จากบทที่แล้วเนี่ยนะครับ ก็เราก็ได้รู้จัก string ไปนะครับคร่าวๆแล้วนะครับว่าเขาประกาศอย่างนี้นะครับ string นะครับ ก็ message เนี่ยนะครับเป็น string ที่มีอยู่ 20 ตัวอักษรนะครับ 20 ตัวอักษรนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับใน 20 ตัวอักษรเนี่ยจะมีตัวอักษรอะไรบ้าง ก็เราก็จะใช้ฟังก์ชัน guess เนี่ยรับข้อมูลเข้ามาทาง RS 232นะครับ แต่บทนี้เราจะมองอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราจะมองอีกอย่างหนึ่งนะครับ บทนี้เราจะทำการเขาเรียกอะไรครับทำการoperator string นะครับ ก็คือเพิ่มลบบวกแล้วก็ copy string เนี่ยนะครับในหน่วยความจำแล้วก็ส่งผลเนี่ยไปโชว์ที่หน้าจอคอมนะครับ ผ่านทางขา TX ออกไปโชว์ที่หน้าจอคอมของ RS 232นั่นเองนะครับ ทีนี้จะเริ่มต้นอย่างไรนะครับ อันนี้เป็น message นะครับ ประกาศไว้นะครับในบทที่แล้วนะครับ ผมจะเปลี่ยนชื่อนะครับเป็น message 0นะครับ ทีนี้ message 1นะครับ ผมจะประกาศอีกตัวหนึ่งนะครับ string อีก string หนึ่งนะครับ char message นะครับ message 1นะครับ มีขนาด40 ตัวอักษรนะครับ อันนี้ก็ประกาศใหม่นะครับ message 0ก็มีอยู่เอา 40 ตัวอักษรนะครับ ทีนี้นะครับทีนี้ เนื่องจากว่านะครับแต่ละไบต์เนี่ยนะครับ40 ตัวอักษรก็คือ 40 ไบต์ 40 ไบต์นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าไม่ใส่ไม่ได้ระบุว่าจะเอาตัวแปรไปเก็บไว้ที่ไหนเนี่ยมันจะไปเก็บไว้ใน 128 ไบต์ล่าง ซึ่งมันมีข้อจำกัดก็คือมันมีแค่ 128 ไบต์เองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราเอาเป็นว่าเราใช้ iData ดีกว่านะครับ ก็คือย้าย message 2 message หรือ string 2 อันนี้นะครับ ไปไว้ใน 128 ไบต์บนนะครับ โดยที่พิมพ์คำว่าอะไรครับ iData นะครับ Idata นำหน้านะครับ idata นะครับ ปุ๊บอย่างนี้นะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ฟังก์ชัน main นะครับ ก็เราก็จะได้ string 2 2 string นะครับ ก็คืออย่างละจุอย่างละ 40 ตัวอักษร แต่ว่านะครับ แต่ว่า string หรือ message ที่message นะครับ message 1เนี่ยนะครับ เป็น string 40 ตัวอักษร แต่ผมจะประกาศแบบต่างมุมนะครับ ประกาศแบบแตกต่างออกไปนะครับ ต่างมุมก็คือนะครับ นะครับ ก็จะประกาศให้มีค่าเริ่มต้นของมันนะครับ ว่าเท่ากับข้อความนี้นะครับ The cream นะครับ of the crop นะครับ สมมุตินะครับ ข้อความอะไรก็ได้นั่นเองนะครับ สมมุตินะครับเป็นอย่างนี้ปุ๊บนะครับ ก็คือนะครับประกาศอย่างนี้หมายความว่ายังไงครับ ก็คือ ประกาศว่า string นะครับ ก็คือที่ชื่อว่า message 1เนี่ยนะครับ จุ 40 ตัวอักษรนะครับ จุ 40 ตัวอักษร โดยกำหนดค่าเริ่มต้นของ string เนี่ยให้ก็คือกำหนด message the cream of the crop เนี่ยให้มันนั่นเองนะครับThe cream of the crop เนี่ยนะครับ อาจจะไม่ถึงหรอก 40 ตัวอักษรนะครับ อาจจะไม่ถึงหรอก ก็คือไบต์ที่เหลือก็เป็นไบต์ว่างนั่นเองนะครับ เหลือจากการใช้ the cream of the crop เนี่ย นะครับ ก็ไบต์ที่เหลือก็อาจจะเป็นไบต์ว่างแค่นั้นเองนะครับ ก็นะครับประกาศอย่างนี้นะครับ ประกาศอย่างนี้ทีนี้เรานะครับจะโชว์ message 1 ออกไปทาง RS 232นะครับ ก็คือออกไปโชว์หน้าจอคอม เราจะใช้ฟังก์ชันอะไรครับที่เราเรียนมาก็ฟังก์ชัน put นะครับ put เติม s นั่นเองฟังก์ชันนี้นะครับ ทีนี้นะครับทีนี้เราก็ลบของเก่าออกนะครับ ตรงนี้ลบออกนะครับ บทเรียนเก่าปุ๊บนะครับ ลบออก ทีนี้เราจะใช้ฟังก์ชัน push นะครับ ก็จะสังเกตดูว่านะครับเป็นอย่างนี้นะครับPush นะครับปุ๊บนะครับ ตามด้วยอะไรครับ ชื่อ string นั่นเอง message นะครับ message นะครับ message อะไรครับ message 1นะครับ ก็นะครับเราจะใช้ชื่อ string นะครับ หรือ ที่เราเรียนมาบทก่อนโน้นนะครับ เราก็ เวลาจะส่งออกเราใช้ฟังก์ชันยังไงครับ put เหมือนกันนะครับ put แล้วก็ตามด้วยข้อความในนี้นะครับ เราจะส่งอะไรออกก็พิมพ์เข้าไปในนี้นะครับ แต่บทนี้นะครับ บทนี้เรานะครับ เราแทนที่ด้วย message 1 ไปเลยนะครับ มันง่ายดีนะครับ เราไม่ต้องมาป้อนข้อความนะครับ ก็คือเราจะโชว์ message 1เนี่ยออกไปทางพอร์ต RS 232 ผ่านทางขา TX ส่งไปให้คอมเนี่ย เราก็ใช้ฟังก์ชัน put s แล้วก็ message 1 นะครับ เดี๋ยวนะครับก็หน้าจอ serial window นะครับ จะต้องโชว์นะครับ the cream of the crop นะครับ ที่หน้าจอ serial window นั่นเองตอนเรา simulate นะครับ ตอนนี้เรา compile ก่อนครับ นะครับ0 error 0 warning นะครับ แปลว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้ใช้ได้นะครับ ก็กด debug นะครับ debug debug ทีนี้นะครับก็นะครับกด run นะครับ เดี๋ยวจะต้องโชว์นะครับ the cream of the crop นะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ พอกด run ปุ๊บโชว์ทันทีนะครับ the cream of the crop นะครับ เป็นประโยคง่ายๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับตรงนี้นะครับ กด reset ใหม่ครับปุ๊บก็โชว์ใหม่นะครับ เราก็ clear window นะครับ กด reset ครับปุ๊บนะครับ ก็เป็น the cream of the crop นะครับ ก็โชว์ก็เท่านั้นเองนะครับ ก็คือนะครับ string นะครับ ก็ที่ชื่อ message 1เนี่ยนะครับ มีค่าเริ่มต้นเป็น the cream of the crop นะครับ พอเราโชว์ปั๊บนะครับ ก็เป็น message 1 เลยนะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ เนื้อหานะครับ ทีนี้นะครับ ทีนี้ลอง put บ้างนะครับ put message 0ดูบ้างนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็คือไม่เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับ เพราะว่านะครับเราไม่ได้กำหนดค่าเริ่มต้นให้มันนั่นเองนะครับ ไม่ได้กำหนดค่าเริ่มต้นให้มันนั่นเอง message 0นะครับ ทีนี้เราก็ compile ลงไปดูนะครับ ก็นะครับ serial window เราก็จะเป็น serial ว่างนั่นเองพอเรากด run นะครับ ดูนะครับปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับ ว่างนะครับ แต่มัน cursor มันจะขยับลงมา1บรรทัด เนื่องจากเป็นฟังก์ชัน put นั่นเองนะครับปุ๊บนะครับปุ๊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 บนะครับ ก็เป็นอย่างนี้นั่นเองก็คือเป็น string ที่ว่างนะครับ string message 0เราก็จองเอาไว้เฉยๆนะครับ จองเอาไว้เฉยๆตรงนี้นะครับ ทีนี้เราจะทำให้ message 0ที่เราจองเอาไว้เฉยๆเนี่ยมีข้อความจะใส่ข้อความลงไปนะครับ จะทำได้อย่างไรนะครับ โดยที่เราจะไม่ต้องกำหนดค่าเริ่มต้นแบบ message 1นะครับ เราจะทำอย่างไรนะครับ เราจะทำอย่างนี้นะครับ เราจะใช้ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันที่จะกรอกข้อความลงไปใน message 0นะครับ ฟังก์ชันนั้นก็คือฟังก์ชันstring copy นั่นเองนะครับ string copy นั่นเองนะครับ ทีนี้จะใช้อย่างไรนะครับ จะใช้อย่างไร จะใช้อย่างไร เรามาที่ book นะครับ แล้วก็ complete user guide นะครับ string copy นะครับ ที่ชื่อว่าฟังก์ชัน ขอแนะนำฟังก์ชันนะครับ string str string copy cpy นะครับ string copy นะครับ เราพิมพ์ปุ๊บนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ดับเบิลคลิกนะครับ มาแล้วนะครับ string copy นะครับ string cpy นั่นเองนะครับ ถ้าเขียนย่อๆนะครับเขาก็เขียนว่า strcpy นะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับ ทีนี้จะทำไงครับ เขาบอกว่านะครับต้อง include string จุด h เข้าไปด้วยนะครับ ในไฟล์ของเรานะครับ ในไฟล์ของเรา เพราะฉะนั้นเราก็ include นะครับ เราก็ drag mouse นะครับ ลากแล้วก็คลิกขวา copy นะครับ ไปไว้ในไฟล์ของเรานะครับ ไปไว้ในไฟล์ของเรา แล้วก็นะครับทำการวางนั่นเอง Ctrl V ปุ๊บวางนะครับ ทีนี้จะทำได้อย่างไรนะครับตะกี้นะครับ message 0เราโชว์ออกไปแล้วนะครับ message 0เราโชว์ออกไปแล้ว ปรากฏว่าไม่แสดง message อะไรเลยนั่นเองเพราะว่า message 0เนี่ยนะครับเราประกาศเป็น string ที่ว่างๆอย่างนี้ ทีนี้เราจะ ดำเนินการนะครับ ทำให้ค่า message 0เนี่ยมีตัวอักษรบรรจุอยู่เนี่ยทำอย่างไรนะครับ มีข้อความบรรจุอยู่ใน string message 0เนี่ยทำอย่างไรนะครับ เราก็ใช้ strcpy นะครับ ก็อย่างนี้นะครับ strcpy นะครับ string copy นะครับ ก็ใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ แล้วก็เครื่องคั่นด้วยเครื่องหมายนี้เครื่องหมายหนึ่งนะครับ ดูนะครับ ใน example เขาก็บอกนะครับ สอดคล้องกับ example นะครับ ดูนะครับ string copy ของเขานะครับ ก็จะมีอยู่ 2 อันนะครับ ที่ต้องกรอกก็คือ buff กับ s นะครับ ทีนี้ buff คืออะไรครับของเรา เอาง่ายๆนะครับ เราอธิบายให้เข้าใจแบบง่าย ๆนะครับ อันแรกนะครับ อันแรกก็คือต้อง พิมพ์ message 0นะครับ ก็คือนะครับ string ที่เราจะต้องการให้มีข้อความนะครับ string ที่ เราต้องการจะบรรจุข้อความเนี่ย เราก็พิมพ์ลงไปในนี้นะครับ เป็นชื่อว่า message 0นะครับ อันหนึ่งนะครับ อันที่ 2 ก็คือข้อความนะครับ ข้อความเราจะเอาข้อความอะไรดีครับ อาจจะเป็น the top นะครับ of the line นะครับ สมมุติง่ายๆนะครับ the top of the line นะครับ ก็จะมีความหมายคล้ายๆกับ the cream of the crop นะครับ ก็มีความหมาย นะครับ คล้ายๆกันนะครับ the top of the line นะครับ ทีนี้พอเราพิมพ์พอเรา put s message 0ปั๊บเนี่ยนะครับ หน้าจอ serial เราก็จะโชว์คำว่านะครับ the top of the line นั่นเอง เพราะเราใช้ฟังก์ชัน string copy ในการกรอกข้อความthe top of the line เนี่ยเข้าไปไว้ใน string message 0 นั่นเอง พอเรา put ออกปั๊บเนี่ย message 0 ก็จะเป็นอะไรครับ ก็จะเป็น the top of the line นั่นเองนะครับ ลองดูนะครับ compile นะครับ compile เราได้ดังนี้เรา compile นะครับ ได้แล้วนะครับ แล้วก็มานะครับ simulate นะครับ ทีนี้นะครับ ทีนี้ เราจะดูนะครับ เราจะดู ว่านะครับว่าmessage 0พอหลังจากทำฟังก์ชัน string copy แล้วเนี่ยนะครับ หลังจากทำฟังก์ชัน string copy แล้วเนี่ย message 0เนี่ยมีข้อความเป็น the top of the line เนี่ยจริงไหมนะครับ เราก็มาที่ message 0นะครับ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ไงครับ add to watch window 1นะครับปุ๊บมาแล้วนะครับ message 0นะครับ อันนี้ก็นะครับ พอเริ่มโปรแกรมปั๊บนะครับ ลูกศรก็มาชี้บรรทัดแรกของ main เลยนะครับ มาที่ rs 232นะครับ ก็ทำไปนะครับปุ๊บนะครับ9,600นะครับ ทีนี้นะครับดูนะครับ string copy the top of the line นะครับ message 0นะครับ จะต้องมีข้อความ The top of the line อยู่ข้างในนั่นเอง หรือว่าอย่างนี้นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ message 0ตรงนี้เนี่ยนะครับ ดูเมาส์นะครับ จะกลายเป็น the top of the line นะครับ ตรงนี้ดูนะครับ ป๊บนะครับ เห็นไหมครับ หลังจากใช้ฟังก์ชัน string copy นะครับ หลังจากนั้น put s message 0 เดี๋ยวนะครับ พอเจอฟังก์ชัน put s message 0 message 0 ก็จะมาปรากฏบนหน้าจอคอมหรือปรากฏบนหน้าจอ serial ของเรานั่นเองนะครับ ดูนะครับปุ๊บนะครับ ก็เป็น the top of the line นะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ ก็เท่านี้เองนะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ทำการออกจากการ debug นะครับ ออกจากการ debug ทีนี้มาดูนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ ในกรณีที่นะครับ เราจะเอาข้อความใน message 1นะครับ มาไว้ใน message 0 เราจะทำอย่างไรครับ เราจะทำอย่างไรนะครับ เราก็นะครับ ลบออกนะครับตรงนี้นะครับ เราจะเอาข้อความจากmessage 1เนี่ยไปเก็บไว้ใน message 0นะครับ เราก็ใช้ฟังก์ชันเหมือนเดิมนะครับ ก็คือฟังก์ชัน string copy เหมือนเดิม แต่แทนที่เราจะพิมพ์ข้อความเหมือนตะกี้นะครับ เราก็ใส่ตรงนี้ว่าเป็น message 1นะครับ message 1นะครับ อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอเราทำฟังก์ชันนี้เสร็จ message 0 ก็จะมีความหมายว่าเป็น the cream of the crop นะครับ ก็เหมือนกับ message 1 นั่นเอง แล้วก็พอส่ง message 0 ออกทางพอร์ต serial หรือ RS232 ของเรานะครับ ก็หน้าจอ serial เราก็จะโชว์ว่า the cream of the crop นั่นเองนะครับ ดูนะครับ หลังจากนั้น compile ผ่านแล้วเราก็มาทำการ simulate นะครับปุ๊บนะครับ RS232 set string cpy นะครับ message 0 เดี๋ยวจะต้องเป็น the cream of the crop นะครับ ตรงนี้พอทำฟังก์ชันบรรทัดนี้เสร็จนะครับ ดูนะครับปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับ the cream of the crop นะครับ หลังจากนั้น put message 0 นะครับ put message 0 ไปไหนครับ ไปไว้ในหน้าจอคอมหรือ serial Windows ก็ส่งออกมานะครับ ก็ในคอคอมก็จะปรากฏอย่างนี้นั่นเองนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ ดูนะครับ string copy ใช้อยู่ 2 กรณีนะครับ 2 กรณีแล้วนะครับ string copy ของเรานะครับ ทีนี้นะครับ ทีนี้ถ้า string ของเราเนี่ยนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือ string ของเราที่ประกาศไว้เนี่ยนะครับ สมมุติว่าเป็น message 1เนี่ยนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่านะครับ ยังไงซะเราจะใช้ message 1เนี่ยให้บรรจุ the cream of the crop เนี่ยตลอดเวลานะครับในโปรแกรม โดยที่เราจะไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนข้อความใน message 1เนี่ยนะครับ เราจะทำอย่างไรครับ เราประกาศอย่างไรนะครับ เราจะประกาศอย่างไรเพื่อให้ใช้แรมน้อยลงนะครับ Data นะครับ เราใช้ไป 91 นะครับใช้โค้ดหรือ ROM เนี่ยไป 574นะครับ574ทีนี้เนี่ยถ้าเราไม่ต้องการเปลี่ยนข้อความอีกแล้วนะครับใน message 1เนี่ยนะครับเราไม่ต้องการเปลี่ยนข้อความอีกแล้วนะครับเราจะประกาศอย่างไรนะครับเราจะประกาศอย่างนี้นะครับก็คือไปบันทึกไว้ใน ROM นั่นเองโดยใช้คำว่าโค้ดนำหน้านะครับ โค้ดนะครับ โค้ดนะครับ แล้วก็นะครับให้มันจองเท่าไหร่นะครับก็ลบเลข40ออกด้วยนะครับมันจะจองให้เราเท่าข้อความthe cream of the crop ตรงนี้โดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับโดยเราไม่ต้องใส่ตัวเลขตรงนี้นะครับว่า the cream of the crop เนี่ยมีกี่ตัวอักษรเราไม่ต้องใส่ตรงนี้มันจะ compiler มันจะจัดการแล้วให้เราเองนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับดูนะครับ compile นะครับ ก็ใช้ ROM ลดลงเห็นไหมครับ นะครับใช้ ROM ลดลงนะครับใช้แรมก็ลดลงนั่นเองนะครับ ถ้าไม่ใส่ล่ะถ้าไม่ใส่คำว่าโค้ดล่ะนะครับดูนะครับถ้าไม่ใส่คำว่าโค้ด นะครับ ROM ของเราจะเพิ่มขึ้นหรือไม่นะครับ ROM เพิ่มด้วยนะครับ แรมก็เพิ่มด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ดีเห็นไหมครับไม่ดี ถ้า string ของเรานะครับเป็น string ที่เราไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงค่านะครับไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงค่าเราก็ใส่คำว่าโค้ดไว้ข้างหน้านะครับ ใส่คำว่าโค้ดไว้ข้างหน้านะครับหลังจากนั้น compile ครับ ปุ๊บนะครับ เราก็นะครับใช้ฟังก์ชัน string copy นะครับอันนี้คือปลายทางนั่นเอง string ปลายทางนะครับที่เราต้องการนะครับอันนี้ก็คือ string ต้นทางก็คือ source นั่นเองก็คือเอา source ไปไว้ในอะไรครับไปไว้ใน string ปลายทางนั่นเองนะครับก็คือเอา message 1 message 1เนี่ย copy ไปไว้ใน message 0นั่นเองนะครับผลการรันจะเป็นอย่างไรครับอันนี้นะครับ compile อีกครั้งนะครับ ผลการรันก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมดูนะครับ ปุ๊บนะครับเห็นไหมครับเหมือนเดิมนะครับเราก็เคลียร์ Windows ใหม่กดปุ่ม reset ครับปุ๊บนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับทีนี้เนี่ยนะครับ จะแสดงว่านะครับเราจะต้องการแสดงว่านะครับMessage 1เนี่ยเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วจริงไหมเพราะว่าเราเอาไปเก็บไว้ใน ROM แล้วโดยที่เราเติมคำว่าโค้ดนำหน้านะครับเราก็ให้นะครับทำการนะครับสลับกันนะครับก็คือ message 1ตรงนี้นะครับ แล้วก็นะครับ string copy message 1ข้อความอะไรนะครับเราก็ใส่ไปมั่วๆนะครับตรงนี้ สมมติว่าข้อความนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับจะ compile ผ่านหรือไม่นะครับจะ compile ผ่านหรือไม่ คุณว่าผ่านไหมครับ คือมันไม่ผ่านนะครับเพราะว่ามันไปอยู่ใน ROM แล้วนะครับ message 1โดยที่เราใส่คำว่าโค้ดนำหน้านะครับ พอมันไปอยู่ใน ROM แล้วนะครับมันจะอ่านได้อย่างเดียวนะครับมันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงข้อความข้างในได้นะครับก็คือไม่สามารถเอาข้อความนี้ไปใส่ใน message 1ได้เพราะ message 1จะมีค่าคงที่ก็คือ message 1จะบรรจุข้อความนี้ได้ข้อความเดียวคงที่นะครับเพราะเราประกาศคำว่าโค้ดนำหน้าซึ่งเราเอาไปเก็บไว้ใน ROM นั่นเองนะครับดูนะครับ compile จะไม่ผ่านนะครับ แต่ปรากฏว่าผ่านนะครับ ปรากฏว่าผ่านนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ทีนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ทีนี้เราลองมาดูลองมานะครับsimulate นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ผ่าน compile โอเคครับอาจจะเป็นเพราะว่านะครับ compiler เนี่ยนะครับบางทีนะครับไม่อยากพูดนะครับ ผมก็ไม่อยากพูดว่า compiler มี bug นะครับ แต่ว่านะครับ แต่ว่าผลการรันเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับ ผลการรันเนี่ยยังเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นหมายความว่ายังไงครับ ก็คือหมายความว่าฟังก์ชัน string copy ตรงนี้เนี่ยไม่มีผลนั่นเองนะครับ ก็คือเราจะ copy ข้อความนี้ไปไว้ใน message 1เนี่ยไม่มีผลนั่นเอง เพราะว่าพอเรา put s message 1 เมื่อไหร่นะครับ message 1 ก็ยังคงเป็น the cream of the crop เหมือนกับที่เราประกาศไว้ข้างบนนั่นเอง เพราะว่าเราบันทึกไว้ใน ROM นั่นเองนะครับ เหมือนกันนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับฟังก์ชันนี้นะครับไม่มีผลนั่นเองนะครับ ก็ผมก็ไม่อยากพูดนะครับว่าcompiler มี bug อะไรหรอกนะครับ เพราะว่าบางทีคนสร้าง compiler เนี่ยเขามีจุดประสงค์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องของเขานะครับ นะครับ ดูนะครับ simulate บรรทัดแรกนะครับ rs 232นะครับ ผ่านไปนะครับ baud rate ก็จะกลายเป็น 9006 ทีนี้เราจะดู message 1นะครับว่ามีข้อความอะไรตรงนี้เป็น message 0นะครับเราก็มาที่ message 1นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ add ไป Windows 1 นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ the cream of the crop มันจะมีนะครับ ข้อความเริ่มต้นตรงที่ประกาศเลยนั่นเองนะครับ เริ่มต้นตรงที่ประกาศเลยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็ไม่มีผลดูนะครับ พอทำลูกศรชี้อยู่นะครับ มันจะทำบรรทัดนี้นะครับ หลังจากทำบรรทัดนี้แล้วนะครับ ดูนะครับว่า message 1ของเราเนี่ยข้อความจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะครับ ดูนะครับ ก็คือไม่เปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรา push ออกไปนะครับ มันก็ยังคงเป็นอะไรครับ the cream of the crop นั่นเองดูนะครับ เห็นไหมครับ เป็น the cream of the crop เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ พอเรา push ออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเราใช้คำว่าโค้ดนำหน้าแล้วเนี่ยนะครับ message 1เราเนี่ยนะครับจะกลายเป็นค่าคงที่ทันที หรือเป็นค่า string ที่คงที่ทันทีก็คือบรรจุข้อความว่า the cream of the crop นั่นเองนะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับให้นำเสนอให้มองเป็นลักษณะนี้แค่นั้นเองนะครับผลนี้ก็นะครับใช้ฟังก์ชันนะครับ string copy นั่นเองนะครับ อธิบายโดยละเอียดแล้วนะครับ string copy นะครับ ตามด้วย string ต้นทางอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ต้องการจะ copy อันนี้ก็คือ string ปลายทางนะครับ ก็คือ string ที่เราจะใช้เก็บข้อความของต้นทางนั่นเองนะครับ ต้นทางก็คือ string นี้นะครับ ปลายทางก็ string นี้นะครับ ทีนี้เราดูนะครับ ถ้าเกิดเป็น message 0แล้วนะครับ เป็น message 0 put s message 0นะครับ จะได้ผลหรือเปล่านะครับ message 0เราประกาศเป็นอะไรครับ idata นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ มีผลนะครับ ดูนะครับ มีผลนะครับ เราก็ simulate นะครับ กด run เลยนะครับ ดูง่ายๆนะครับ เร็วๆ เห็นไหมครับ มีผลนะครับ มีผลนะครับ เพราะว่าเราประกาศเป็นอะไรครับ iData นั่นเอง เราใช้ 128 ไบต์บนนั่นเองนะครับ เพื่อให้ 128 ไบต์ล่างของเราเนี่ยยังเหลือไว้เยอะๆ เอาไว้พักข้อมูล stack อะไรต่างๆนะครับ ข้อมูล stack ก็คือเวลาเราเรียกใช้ฟังก์ชันนะครับ ก็มันจะเก็บในหน่วยความจำของ stack นั่นเอง 128 ไบต์ล่างเนี่ยนะครับ ก็ใช้เก็บ stack แต่เราไม่ต้องเข้าใจหรอก compiler มันจัดการให้เรานะครับ แต่เราหลักการของเราก็คือว่าให้เหลือ 128 ไบต์ล่างเนี่ยไว้เยอะเท่าที่เราจะทำได้นะครับ เท่าที่เราจะทำได้นะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับในเรื่องของ stack compiler มันจะจัดการให้เราเองนะครับ ก็บทนี้ได้รู้นะครับ ฟังก์ชัน string copy ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวบทหน้าพบกันนะครับ บทหน้าพบกัน เดี๋ยวจะมีอีกหลาย ๆ ฟังก์ชันนะครับ ตามมานะครับ บทนี้ก็สวัสดีครับ